สวัสดีครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาของช่องอีสาน 108,900 ก็มาพบกับแฟนๆ อีกครั้งครับ มื้อนี้วันที่ 11 เดือนตุลาคม 2564 ครับ เป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลลาวครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ หวยก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับ เบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในเด้อครับ จัดเลยครับ มื้อนี้ให้ 4829 ครับ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันครับ ก็เลยบ่ตัดครับ ครับ สามตัวให้ 482 849 468 829 862 496 สองตัวกับ 48 42 49 46 82 89 86 29 26 96 ครับ อาจสิหลายไปจักหน่อยครับ แต่ว่ากะสิคัดให้อยู่ครับ ตอนท้ายครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ วิ่งรูดครับ 9 กับ 4 ครับ วิ่งรูด 9 กับ 4 ตัวเดียวเป็น 9 ครับ ครับ ตัวเดียวเป็น 9 นะครับ ครับ ที่เน้นให้ครับ เน้น 482 486 496 ครับ สองตัวกับ 42 49 46 86 96 ครับ เน้น 49 46 เด้อครับ 49 46 ครับ ถ้ามักจังใดก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเด้อครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆ ปังๆ อยู่ดีมีโชค สบายดี